ผมเชื่อว่าเราก็เกาะติดมาโดยตลอดนะตั้งแต่ day one ที่มีการพูดเรื่องเกี่ยวกับEntertainment Complex เลยนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าวันนี้มีความคืบหน้าแล้วก็มาดูกันนิดนึงครับว่าในภูมิภาค เอเชียแล้วก็ในโลกเนี่ย เขาว่ายังไงเกี่ยวกับ Entertainment Complex แล้วก็มีความคืบหน้ายังไงนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นโครงการที่ยังยืดเยื้ออยู่นะครับสำหรับ Entertainment Complex แต่ว่าเป็นโครงการเรือธงของ รัฐบาลคุณอุ๊งอิ๊งนะที่เชื่อว่าจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็ เรียกว่าดึงดูดนักท่องเที่ยวคุณภาพสูงแล้วก็สร้างรายได้มหาศาลเข้าประเทศนะเพราะว่าต้องมีการลงทุนใช่ไหม มาดูกันครับว่ามีความคืบหน้าอะไรกันบ้าง ด้านกฎหมายนะครับ ร่างพรบเนี่ยอยู่ในขั้นตอนพิจารณาของรัฐสภา โดยรัฐบาลยังคงยืนยันครับว่าจะไม่ถอดถอนร่างกฎหมายนี้ แล้วก็จะนำมาสู่การพิจารณาเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมครับ ด้านของความสนใจของนักลงทุนครับ มีรายงานว่าผู้ประกอบการ Entertainment Complex ระดับโลกหลายเจ้า แสดงความสนใจที่จะเข้ามาลงทุนในประเทศไทยครับ รวมไปถึงกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจไม่ว่าจะเป็นคอนเสิร์ต การแสดงต่างๆ แล้วก็ด้านกีฬาด้วยนะครับ มันก็มีความกังวลที่ยังคงมีอยู่นะครับ ก็ มีเสียงคัดค้านครับ เช่นผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยเตือนเรื่องภาพลักษณ์สีเทานะ เพราะว่ามันมีโอกาสจะเกิดขึ้นแล้วก็ผลกระทบทางสังคม มีประเด็นปัญหาที่จะต้องพิจารณาค่อนข้างเยอะมากเลย เพราะผลกระทบทางด้านสังคมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปัญหาหนี้สิน การฟอกเงิน แล้วก็อาชญากรรม แล้วยังมีความกังวลถึงสิ่งที่สำคัญมากที่สุดก็คือมาตรการที่ค่อนข้างรัดกุมนั่นเองครับ Entertainment Complex เนี่ยเป็นโครงการที่ค่อนข้างใหญ่มีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายนะ ไม่ว่าจะเป็น โรงแรมหรู ศูนย์การประชุม ศูนย์การค้า แหล่งบันเทิง โรงละคร สวนสนุก แล้วก็คาสิโนนั่นเองนะ มาดูกันนิดนึงแล้วกันว่ามันมีตัวอย่างอะไรในโลกนี้ที่เขาสามารถทำ Entertainment Complex ขนาดใหญ่แล้วก็ เรียกว่าดึงดูดนักท่องเที่ยวได้จริง ที่แรกก็แน่นอนครับที่อเมริกานั่นเองก็คือลาสเวกัส อันนี้เขาขึ้นชื่ออยู่แล้วใช่ไหม ต่อมาถ้าใกล้บ้านเราหน่อยก็เป็นมาเก๊าในจีนนั่นเองนะ เรียกว่าเป็นลาสเวกัสแห่งเอเชียเลยก็ว่าได้นะครับ ก็มีกลุ่มคาสิโนยักษ์ใหญ่เนี่ยมาลงทุนที่นั่นค่อนข้างเยอะ มีเม็ดเงินหมุนเวียนมหาศาลนะ แต่ก็ต้องมีกฎที่ค่อนข้างชัดเจน กระเถิบเข้ามา ในเอเชียก็จะมีเกาหลีใต้อีกที่หนึ่งนะที่อนุญาตแต่ว่าเฉพาะชาวต่างชาติเท่านั้นที่เข้าคาสิโนได้นะครับ ในฝั่งของยุโรปถามว่ามีบ้างไหมก็มีครับที่ออสเตรเลียอังกฤษเองก็มีครับเดนมาร์กแล้วก็ที่ญี่ปุ่นนะ อันนี้ก็ต้องบอกเลยครับว่ามีเหมือนกันนะ แต่ว่าถ้าใครเดินทางไป พวกนี้ก็อาจจะไม่ได้ดูบูมบามเหมือนที่ลาสเวกัสนะ ใหญ่ๆที่ผมเคยเห็นก็ออสเตรเลียไหมถ้าเกิดใครเคยอยู่นะก็จะหรือเคยไปท่องเที่ยวก็ที่ Crown Resort นะครับก็เป็นEntertainment Complex ที่เมลเบิร์นเหมือนกันนะครับแล้วก็ The Star ในซิดนีย์เช่นกันเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าเรามาดู ในอาเซียนกันบ้างว่าในอาเซียนมีที่ไหนบ้างนะครับในอาเซียนเนี่ยใกล้สุดเลยของเรานะถ้าบินไปเนี่ยก็คือสิงคโปร์ครับอันนี้เราเห็นมี2ที่ก็คือ Resort World Sentosa นะครับแล้วก็ Marina Bay Sands นะสองที่นี้ก็อยู่ที่สิงคโปร์ถ้าไม่อยากขึ้นเครื่องบินนะคนภาคใต้ก็เดินทางได้นะอยู่ที่เกนติ้งใช่ไหมก็นั่งรถไปก็ได้นะมาเลเนี่ยก็มีที่เกนติ้งนะครับก็แต่ว่าต้องขึ้นไปอยู่ที่ ภูเขาใช่ไหมเพราะว่าเขาชื่ออะไรนะเกนติ้งไฮแลนด์ใช่ไหมใครเคยไปบ้างฝากคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับแล้วก็มีที่ฟิลิปปินส์กัมพูชาเวียดนามลาวอะไรพวกนี้ก็มีนะ แล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดยังไง กับคาสิโนในเมืองไทยหรือ Entertainment Complex ครับสิ่งที่ผมคิดว่าน่าจะต้อง เป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก่อนที่จะมาอนุญาตเรื่อง Entertainment Complex ก็คือกฎหมายที่ชัดเจนแล้วก็รัดกุมนะไม่งั้นเนี่ยมันค่อนข้างอันตรายใช่ไหมโดยเฉพาะเรื่องของการฟอกเงินแล้วก็ เขาเรียกว่าธุรกิจที่มันเป็นสีเทาเนาะก็ต้องระมัดระวังนะคนที่เขาทำได้ก็คือกฎกติกาค่อนข้างชัดเจนนั่นเองนะครับอ่ะโอเคครับก่อนไปเรื่องถัดไปนะขออนุญาตส
รายการนี้ก็เป็นรายการที่ได้รับการสนับสนุนจากโลลิก้าครับเปลี่ยนผู้สนับสนุนแล้วครับ โลลิก้านะครับก็เป็นจริงๆเป็นแบรนด์เกี่ยวกับกระเป๋าเดินทางแล้วก็อุปกรณ์สำหรับการเดินทางนะครับเดี๋ยวไว้วันหลังมาแนะนำกันแบบเยอะๆนะก็ต้องบอกเลยว่าวันนี้มีตัวแรกครับเป็นกระติกน้ำ จากโลลิก้านะครับก็เป็นกระติกน้ำเก็บความเย็นแบบมีหูจับแล้วก็ เขาเรียกว่า holder friendly นะ อยู่นี้ holder friendly ก็คือเสียบไว้ที่ ในรถอย่างเงี้ยไอ้ตรงนี้มันจะเล็กไงมันก็เสียบลงไปในรถได้นะครับก็เป็นแก้วแบบ ผมค่อนข้างชอบนะเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยหลอดพวกนี้มันจะต้องมีไอ้ตัวข้อใช่ไหมแล้วก็มันดึงแล้วล้างยากอันนี้คือแบบใช้เหมือนหลอดปกติได้เลยนะแล้วก็ ขอโฆษณาเยอะหน่อยแล้วกันนะเขาเปิดนี้แล้วก็ซิปได้ด้วยหรือว่าปิดได้นะหรือว่าจะปิดแบบสมบูรณ์แบบเลยก็กันน้ำหกได้ด้วยนะ ก็เป็นแก้วน้ำ2ชั้นครับที่เก็บได้ทั้งความเย็นความร้อนนะเขา บอกว่าเก็บความเย็นได้มากกว่า18ชั่วโมงความร้อนมากกว่า6ชั่วโมงนะครับแล้วก็ BPA ฟรีด้วยฝากสนับสนุนหน่อยนะช่องตอนนี้ติดได้แล้วเดี๋ยวจะติดไว้นะเกิดใครสนใจก็สามารถกดลิงก์เข้าไปจับจ่ายใช้สอยเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็ทีมงานด้วยนะครับก็วันนี้ขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะครับ